คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การหาแรงดันตกในสายป้อน ของโรงงานแห่งหนึ่ง จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ โครงการนี้เกี่ยวกับการออกแบบโรงงานแห่งใหม่ ประกอบด้วยพื้นที่สำนักงานและพื้นที่การผลิต ซึ่งใช้พื้นที่ทั้งหมดประมาณ สามพัน ตารางเมตร และยังมีพื้นที่ทางด้านหลังสำหรับการนำวัตถุดิบ การขนส่งผลิตภัณฑ์และที่จอดรถบรรทุกด้วย ส่วนพื้นที่จอดรถของพนักงานจะอยู่ใกล้กับโรงงาน เนื่องด้วยบริษัทมีระบบการทำงานเป็นสองผลัด ดังนั้นพื้นที่ภายนอกจึงต้องการแสงสว่างที่เพียงพอในเวลากลางคืน พื้นที่ทั้งหมดของการผลิตประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตร แบ่งส่วนตั้งแต่กริดไลน์ หนึ่งถึงเจ็ด เป็นส่วนของการผลิตที่ต้องติดตั้งเครื่องจักรและเครื่องบรรจุภัณฑ์ ซึ่งประกอบด้วย พื้นที่เก็บวัตถุดิบ การผลิต การเก็บอะไหล่ การประกอบชิ้นส่วนต่างๆ โกดังและพื้นที่การขนส่ง ความสูงของพื้นที่การผลิตประมาณ หก เมตร และที่กริดไลน์ เจ็ดถึงแปด ให้เป็นส่วนของออฟฟิศทำงาน พื้นที่สำนักงานมีพื้นที่ประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตร โดยมีตู้โหลด แอล พี หนึ่ง จ่ายไฟให้กับส่วนของออฟฟิศนี้ ใช้ไฟ สาม เฟส สี่ร้อย โวลต์ ขนาดโหลดรวม สี่สิบสี่จุดสามสอง เค วี เอ เดินสายเมนมาจากตู้ เอ็ม ดี บี ระยะทางเดินสาย เจ็ดสิบสอง เมตร ใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด สามสิบห้า สแควร์มิล ร้อยสายในท่อ ไอ เอ็ม ซี จงหาแรงดันตกในสาย ไปที่โปรแกรม คลิก Wiring คลิกกลุ่มติดตั้ง เลือกกลุ่มที่สอง ข้อนี้ให้โหลดมาเป็นหน่วย เค วี เอ ก็ให้เราไปเปลี่ยนหน่วยก่อนนะคะ โดยคลิกที่หน่วยแอม เลือกหน่วย เค วี เอ จากนั้นก็ให้กรอกค่าโหลดลงไป เป็น สี่สิบสี่จุดสาม เค วี เอ เสร็จแล้วคลิกโอเค คลิกเลือกสาย เลือก ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง คลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมาตรงตามที่โจทย์ระบุ จากนั้นให้คลิกที่สวิตช์ตรงนี้ กรอกระยะทางลงไป เป็น เจ็ดสิบสอง เมตร เสร็จแล้วคลิก วี ดี ก็จะได้แรงดันตกในสายออกมาเป็น ห้าจุดสอง โวลต์ หรือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จบข่าว